ค่ะได้รับเกียรติจากคุณครูแมวนะคะ คุณอาจารย์ Anchalee Kanjanajittakorn นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนสอนทำอาหาร Play Chef ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาด้วยชุดนี้กันทั้งคู่เลยนะ
ค่ะ
นี่เราจะคุยถึงเรื่องของการสอนเด็กๆ สอนวัฒนธรรมผ่านอาหารให้กับเด็กๆ เราสอนได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็ เราสามารถให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้วัฒนธรรมผ่านการทำอาหารในรูปแบบต่างๆของวัฒนธรรมต่างๆยกตัวอย่างเช่น
อือฮึค่ะ
เราอาจจะสอนเด็กทำสปาเกตตี้
ค่ะ
แล้วเราก็มาเรียนรู้ว่าสปาเกตตี้เนี่ยต้นกำเนิดมาจากชาติไหน
อิตาเลียน
อิตาลีใช่ไหมคะแล้วบะหมี่ล่ะคะ
อ่า บะหมี่เอ็นว่าน่าจะเป็นอ๋อญี่ปุ่นจีนก็ใช่นะ
บะหมี่ หลายที่นะคะบะหมี่ ญี่ปุ่นจีนใช่ในเมืองไทยด้วยในเมืองไทยก็หลายเส้นมากทั้งเส้นที่เป็น
ค่ะ ใช่ใช่
ก๋วยเตี๋ยวเส้นขาวแล้วก็บะหมี่เส้นเหลือง
ใช่ มันมีที่มาที่ไป
มีที่มาที่ไปค่ะเพราะว่า
อ๋อ
ในประวัติศาสตร์ของเราเนี่ย ชนชาติต่างๆมีการอพยพโยกย้าย
อืม
มีการล่าอาณานิคมมีการทำมาค้าขาย จากประเทศหนึ่งสู่ประเทศหนึ่งก็ได้นำเอาวัฒนธรรมการกินของประเทศตน
ค่ะ
ผ่านเข้ามาใช้ชีวิตในประเทศที่ตนมาอาศัยอยู่
อ๋อ
หรืออาจจะ เป็นเรื่องของผ่านเรื่องของศาสนา
อืม
เห็นไหมคะผงกะหรี่ มีชาติไหนใช้ผงกะหรี่บ้างเครื่องเทศ
เราจะนึกถึงอินเดีย
อินเดีย
นะในแถบ
ญี่ปุ่นก็ใช้ไหมฮะเห็นไหมข้าวข้าวหน้าแกงกะหรี่ไก่
ใช่ญี่ปุ่น เขา <laughs> เออของญี่ปุ่นก็มี
ใช่ไหมคะของญี่ปุ่นก็มีกะหรี่ผงกะหรี่ก็จะใช้ในหลายๆประเทศนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีเครื่องเทศหลายๆแบบที่ที่ได้นำมาใช้จากประเทศหนึ่งสู่อีกประเทศหนึ่งหรือหรือเช่นขนม
อืม
ขนมทองหยิบทองหยอดมาจากไหนคะ
เอออันว่ามันขนมไทยไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะตอนสมัยก่อนยังไงนะคะโปรตุเกสมาประเทศไทยก็ได้นำ
อ๋อเออจริงจริง
อาหาร ของชาติเขาเอานำขนมของชาติเขาและอาหารด้วย
และ
มาเผยแพร่ให้กับเราจนยาวนานจนกระทั่งเรารู้สึกว่านั่นมันคือขนมของเราแล้วเราก็มาประดิษฐ์ประดอยมาเพิ่มเติม
อ๋อ ค่ะ
ให้งานอาหารของขนมขนมชนิดเนี้ยสวยงามขึ้น
มีความเรียกละเอียดอ่อนประณีตอืมแสดงว่าเราสามารถเรียกอะไรสอนวัฒนธรรมผ่านอาหารได้ให้เด็กได้รู้เพราะว่าอาหารไม่ใช่เพียงแต่ว่าทานเข้าไปแล้วจบ
มีความละเอียดอ่อนขึ้นนะคะ ค่ะ ผ่านการทำอาหาร
ถ้าเราได้รู้ว่ามันมีที่มาที่ไปเป็นยังไง
ค่ะ
ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ได้เรียนรู้วัฒนธรรมไปด้วยพร้อมๆกัน ก็จะเป็นประโยชน์กับน้องๆด้วย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในตอนนี้เดี๋ยวเราก็ต้องเขาเรียกอะไรนะ ต้องขออนุญาตเตรียมเครื่องปรุงกันไว้ก่อน
ค่ะค่ะ
นะคะเราจะทำอะไรครับเมนูวันนี้
ค่ะเริ่มต้นเนี่ยวันนี้วันนี้เราจะทำไก่ทันดูริค่ะซึ่งเป็นอาหารที่ปักหลักอยู่ที่ประเทศอินเดียมาก่อน
อืม
นะคะซึ่งอินเดียเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลของอาหารของไก่ทันดูริเนี่ยมาจากชาวเปอร์เซีย
โอ้โหมีที่มา
นะคะ แล้วก็ที่นับถือศาสนาอิสลามด้วยเพราะว่าไก่เนี่ยชาวอิสลามเขาจะนิยมทานไก่เขาไม่ทานหมู
ค่ะ เขาไม่ทานเนื้อหมูค่ะ
ค่ะก็จะนิยมนำไก่หรือเนื้อแพะมาทำอาหาร
ลูกๆจะได้รู้ว่า
ค่ะ
อาหารประเภทนี้เป็นอาหารของชนชาติไหน
ค่ะแล้วก็หมักหมักด้วยเครื่องเทศ
เครื่องเทศนี้ต้องบอกเป็นของ
จนหอมหอมกรุ่นแล้วก็เอามาย่าง
อ่า ค่ะ
รับประทานกับโรตีหรือไม่ก็ข้าวค่ะ
วันนี้เราจะทำอาหารจากเปอร์เซียกันนะคะ <laughs> แต่จริงๆมันผ่านผ่านกันมานะ
ค่ะ ผ่านกันมาก็จนกระทั่งหลายประเทศก็ได้ได้ได้กินอาหารประเภทนี้มีทั้ง อินเดีย
ค่ะ
มาถึงทางภูมิภาคเราบรูไนฟิลิปปินส์
ใกล้ๆเราอาเซียนมีบรูไน อ่า
มาเลเซียเราก็จะเห็นไก่ทันดูรินะคะ
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
บ้านเราก็มี
บ้านเราก็มีค่ะ
โอ
นะคะ
้เดี๋ยวเดี๋ยวลองทำดูแล้วกัน เดี๋ยวจะได้รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไง ส่วนรสชาติเดี๋ยวแอนชิมแทนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> อันนี้จะอ่ะเดี๋ยวเราต้องทำยังไงต้องต้องต้อง
เริ่มต้นอ่าเราก็มา
เริ่มต้นอะไรบ้าง
มาดูที่เครื่องปรุงก่อนนะคะเครื่องเทศของเรา
เครื่องปรุงในนี้ก็เป็นเครื่องเทศ
ค่ะเครื่องเทศของเราก็จะมีเริ่มต้นจากขิงป่นอ่านะคะ
คุณผู้ชมคะยังไงถ้ามีกระดาษปากกาไว้ใกล้ๆตัวหยิบไว้เตรียมจดก็ดีนะคะเผื่อไปทำเมนูนี้ที่บ้านได้นะคะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างนะคะ
เริ่มต้นอ่าคุณแอนคะขิงป่นค่ะ
ขิงป่น
อ่าเราก็จะหา
จริงๆตามห้างสรรพสินค้าก็จะมีพวกที่เครื่องเทศทำสำเร็จรูปแล้วขายเป็นกระปุกกระปุกนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
มีเดี๋ยวนะคะ
อันนี้ขมิ้นอันนี้ขิง
ขมิ้นขิงเครื่องแกง
อันนี้ก็เครื่องกะหรี่ อ่า
ขมิ้นอ่ะใส่อยู่ในนั้น
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะลูกผักชีก่อนก็ได้ค่ะลูกผักชี
อืม
โอเคค่ะนี่ค่ะ
มีหลายอย่างนะ
มีหลายอย่างนะคะขอลูกผักชี หนึ่งช้อนชาค่ะ
อ๋อคือผักชีป่นใช่ไหมคะ และในเรื่องของการตวงเราก็สอนเด็กได้ด้วย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
พวกนี้มันเป็นอุปกรณ์ตวงแหละคุณพ่อคุณแม่สามารถซื้อไว้ที่บ้านได้
ใช่ค่ะ ค่ะก็จะมี
นี่คือไซส์หนึ่งช้อนชา
ใช้หนึ่งช้อนชาค่ะ ขอสัก
<laughs> ไม่ไม่เท่าไหร่เลยต้องเทลงมาแล้ว
หนึ่งช้อนชานะคะลูกลูกผักชีหนึ่งช้อนชาอ่ะเราลองไว้สักช่องหนึ่งเพื่อให้น้องๆได้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไง หล่นไปนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะพอดีช้อนมันใหญ่ นี่ต้องเต็มเต็มไหมคะ
ค่ะ เต็มเต็มหน่อยค่ะหนึ่งช้อนชา ยี่หร่า
โอเค โดยประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะลองลองดูช่องหนึ่งก่อนนะคะ
อันไว้ตรงตรง อึ๊บ อันนี้คือผักชีป่นนะคะ
ผักชีป่นนะคะ
คุณพ่อคุณแม่สอนเรื่องการตวงได้นะ เมื่อก่อนเด็กๆแอนก็เคยสับสนช้อนชากับช้อนโต๊ะ ช้อนอันไหน
ค่ะช้อนโต๊ะจะใหญ่ใหญ่กว่ามากค่ะนี่ค่ะ
<laughs> ใหญ่ค่ะ
ช้อนโต๊ะ
แต่ว่าถ้าช้อนโต๊ะจริงๆที่เราคือทานข้าวคือช้อนที่เราทานข้าวได้ไหมคะ เป็นช้อนโต๊ะ
ช้อนโต๊ะเอ่อใช่ค่ะใช่ใกล้เคียงกันค่ะ
ใกล้เคียงกัน ค่ะ
ต่อไปก็
อันนี้ผักชีป่น
ยี่หร่านะคะ
หนึ่งช้อน
ยี่หร่าหนึ่งช้อนชาเหมือนกัน
หนึ่งช้อนชาค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวยี่หร่าเนี่ยเข้ามาเป็นเม็ดเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องบดมานิดนึงค่ะ
อ๋อ
ยี่หร่าประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ
ค่ะ
แล้วก็
อ๋อ แล้วก็เอามาบดเองต่อ
ยี่หร่า ยี่หร่าเราก็สับนิดหน่อยค่ะให้มีมีกลิ่น
จริงๆพวกนี้มันเป็นเครื่องเทศที่ช่วยเรื่องของกลิ่น
ค่ะ
ให้หอม
ให้หอมค่ะ สับมันแหลกๆนิดหน่อยกระเด็น
อืม
กระเด็นนิดหน่อย
<laughs> โอ้แต่เราได้เรียนรู้เนอะแอนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ที่ยี่หร่ามันเป็นลักษณะอย่างนี้
นี่ยี่หร่าลองดมสิคะ ลองดมสิคะกลิ่นมันจะเป็นแบบเนี่ยค่ะ
ขอดมนิดนึงนะคะ ขอหยิบมาหนึ่งเม็ด ล้างมือแล้วนะคะ อืม
จะมีกลิ่น
อืมเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะแต่ละตัวมันจะทำให้เรารู้สึกว่า เออหอม
หรือถ้ามีครกก็เราก็จะ
อันว่ามันเรียกน้ำย่อย
ตำไปก็ได้ค่ะ ใช่ค่ะตำไปก็ได้ค่ะ
<laughs> อ๋อ คือจะบดก็บดจะให้ละเอียดก็ได้หรือว่าหยาบๆหน่อยก็ได้แล้วแต่ใช่ไหมคะ
ค่ะหยาบๆก็ได้ค่ะ
โอเค ไปแล้วนะคะผักชีป่น
ค่ะ
อ่า
ยี่หร่าอ่ามา
ยี่หร่า
พริกพริกแดงป่นหนึ่งช้อนชาค่ะ
พริกแดงโอ้โหพริกแดงนี่เผ็ดไหมคะ
อ่าเลยค่ะ ไม่อันนี้ไม่เผ็ดค่ะเป็นพริกหวานค่ะ
พริกหวานเพราะมันดูพริกพริกอ๋อที่ฝรั่งเขาเรียกว่าปาปริก้าป่ะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อพอดีช้อนใส่เข้าไปด้วย โดยประมาณนะฮะ ล้นไหมคะเนี่ยเอาคืนคืนไปนิดนึง
ล้นนิดนึงค่ะโอเคค่ะ
อืมอันนี้คือพริก ปาปริก้าเพราะคนไทยเรียกอะไรนะพริกแกง
ค่ะพริกแดง เอ่อพริกแดงแต่คนละอย่างกับพริกขี้หนูป่นนะคะ
ไม่ใช่พริกขี้หนูป่นนะคะเพราะพริกขี้หนูป่นมันจะโหตักช้อนขนาดนี้
ค่ะ อ่า อ่านี่อันนี้ค่ะ ขิงขิงป่นสองช้อนชาค่ะ
ค่ะขิงป่นนะคะสองช้อนเลยเหรอคะ
ค่ะสองช้อน
โหแสดงตัวขิงเราใช้เยอะนะ
ค่ะ
แล้วก็
อบเชยอบเชยเนี่ยจะกลิ่นคล้ายๆพะโล้ลองดมสิคะอบเชยเนี่ยเป็นเป็นเปลือกไม้เปลือกอบเชยเขาเอามาบด
อืม
เหมือนเหมือนเป็นส่วนผสมที่ใส่ในพะโล้หรือ
อ๋อ
cinnamon roll
cinnamon นี่เอง
cinnamon roll ขนม cinnamon roll
ที่เราขนมปังโซนิน cinnamon ใช่ไหมไอ้ก็ว่ากลิ่นมัน
ค่ะ
cinnamon เขาเขาเรียกอบเชย
น้ำปลา อบเชยค่ะอ่าค่ะอันนี้หนึ่งส่วนสี่
ชื่อไทยไทยนะพอมาภาษาอังกฤษนี่เราเคยเคยถ้า
ค่ะหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ
หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาอ๋อพวกนี้มันจะแบ่งไว้ให้อยู่แล้ว
ค่ะ
อืม ก็คือหนึ่งช้อนอันเนี้ยนะคะ
ค่ะ
อบเชย อ๋ออันนี้เพิ่งรู้นะ อ๋อหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาเท่ากับหนึ่งจุดสองห้า มิลลิลิตร เหรอฮะ แล้วก็
ขมิ้นค่ะ
เขาไม่เอาแค่ไหนคะ
ขมิ้นขอครึ่งช้อนชาค่ะ
ครึ่งช้อนชาตอนนี้สองช้อน
ครึ่งช้อนชา อ่าค่ะค่ะได้ นี่ค่ะนี่ค่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ คือพวกนี้มันก็จะมีแบ่งมาให้อยู่แล้วนะคะเราก็ดูตรงขอบเขาจะเขียนเอาไว้
ค่ะ
นี่ขมิ้นนะคะ
โอเคค่ะ เรียบร้อย
กี่อย่างคะเนี่ยตามหลุมเลยหกอย่าง
ครบ ค่ะ หกอย่างครบแล้วนะคะอ่า
โหเครื่องเทศใช้ได้เลยทีเดียว
ฉันชมเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ สไปซ์หรือเครื่องเทศของ ของทางอินเดียเนี่ยเขาจะใช้เยอะในอาหารต่างๆมากนะคะ
ความจริงๆเขาใช้พวกนี้จนเป็นเคยชินกับอาหารส่วนใหญ่ดังนั้นอาหารที่มีกลิ่นของเครื่องเทศเยอะก็จะเป็นเขาเรียกเป็นสัญลักษณ์
ค่ะ
ของวัฒนธรรมเขาเหมือนกัน
เขา ค่ะค่ะถ้าได้กลิ่นนี้ก็คืออาหารทางทางแขกค่ะเราก็เรียกแขกรวมๆว่าแขก
ถูกไหม อ่า กว้างๆรวมๆอืมอืมค่ะแล้วก็เอาทั้งอย่างทั้งหมดนี้มาผสมกัน
ค่ะ นะคะ ทั้งหมดทั้งหมดนี้อ่ามาเทรวมผสมกันนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ขั้นตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่เกลือนะคะเดี๋ยวเพราะเราจะเอาแบ่งส่วนหนึ่งเนี่ยไว้หุงข้าว
อืมค่ะ
นะคะ
ผสมกันเลยนะคะไออันอ่านอีกทีนึงมีผักชีป่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีผงขมิ้น
ค่ะ
ม
ชีป่น
ีเม็ดยี่หร่า
นะคะ
นะคะ
ผงขมิ้นนะคะ
มี ผงขมิ้นไอ
นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็เม็ดยี่หร่า
เม็ดยี่หร่าอันนี้ก็บดนิดนึง
ค่ะ พริกแดง
พริกแดง
อะไรเอ่ย ขิง
ขิงค่ะ
ขิงแล้วก็ซินนามอน หรืออบเชยนะคะ
โอเคเอาอันเล็กๆโกยก็ได้ค่ะ อืมคือ ให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องของเครื่องเทศไปดูไปในตัวได้เหมือนกัน
ไปในตัวด้วย
ฝึกถ้าเป็นประสาทสัมผัสเด็กๆเรื่องของประสาทสัมผัสการดมกลิ่น
ค่ะ
เพราะกลิ่นแต่ละตัวมันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะบางคนบอกว่าไปทานอาหาร